กราบสวัสดีเหล่านักเรียนโรงเรียนเป็นรุ่นทุกๆท่านแล้วก็เหล่า The King of อิรุมะทุกๆคนกันด้วยนะครับผม Yeah คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป spoil มังงะไมลิมิชดะอิรุมะคุงภาคที่ 5 part 2ของผมเป็นครึ่งหลังนะ ถ้าเทียบเป็นมังงะก็จะเป็น chapter ที่ 223 224 เอาเป็นว่าไม่รอช้าเนาะเพราะว่าทุกท่านน่าจะรอกันมานานเพราะว่ารอทุกๆสัปดาห์บางสัปดาห์ก็ไม่ออก ต้องขอโทษนะครับเอาเป็นว่าพวกเราไปใส่กันเลย ใช่กดไลค์แย่แย่กดแล้วไปเลยฮะซูซูกิอิรุมะคุงในวัย 15 ปี ในตอนนี้เขาอยู่ที่ rank 5 และเขาเพิ่งจะกลายเป็นเด็กม .5 เมื่อไม่นานมานี้15 ปีอยู่ม .5 แล้วค่อนข้างที่จะไวอยู่นะ ปกติม .5 ต้อง 17 16 17 ปีนะไปนะครับผมคุณพ่อบ้านในบ้านนะคะถ้าจะพูดที่ถูกก็คือชีวิตในม .5 ของเขาได้เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น แต่เพียงแค่เพิ่งจะเริ่มต้นก็มีเรื่องวุ่นวายมาเริ่มจับอาจารย์กันเลยก็มาเป็นอสูรรับใช้อีกครั้งยังไม่พอ ยังไปวัดสถิติความสามารถของตัวเองได้ตาประจำตระกูลอะไรแปลกๆออกมาก็ยังไม่รู้แถมอุ้ย ยังโดนอาจารย์คนใหม่จับคอร์ดเอกอ๋อทำไมอาจารย์ต้องทำแบบนั้นกับเราด้วยนะทำไมบอกดีๆจะได้เปิดห้องเฮ้ยแต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่ยังคงเดิมไม่ว่าจะขึ้นชั้นไหนก็ยังเหมือนเดิมตลอดนั่นก็คือสวัสดีครับท่านอิรุมะในยามเช้านี้ช่างดีสวัสดีค่ะท่านอิรุมะเจ ก็คือทั้งสองคนนี้นั่นเองครับโอ้ยฮิวจุยอรุณสวัสดิ์นะทั้งสองคนโอ้ยอิรุมะจิยิ้มอะไรอ่ะที่อิรุมะจิยิ้มนะเพราะว่าทุกๆอย่างนะยังเหมือนเดิมเลยพวกเราความสัมพันธ์ของพวกเรานะไม่ว่าจะผ่านไปสักเท่าไหร่ความสัมพันธ์ของพวกเรายังเหมือนเดิมครับท่านอิรุมะด้วยความที่พวกเราเป็นคนดังนะวันนี้พวกเราจะใช้เส้นทางไหนไปห้องรอยัลวันกันดีนะเอ้ยทุกคนมีอะไรกูมาข้างหลังเว้ยอ้าวเอ้าวิ่งผ่านกันไปเราไปหมดเลยเฮ้ยมีอะไรอ่ะกระดานนั้นมันคืออะไรอ่ะเราไปดูกันหน่อยปะนั่นก็คือ rank ของพวกปีหนึ่งที่ได้สอบหัดบินไปแล้วก็ได้วัด rank เขาตอนนี้พอ rank อะไรกันนั่นเองเท่าที่ดูไปที่ดูมาเนี่ยก็นึกถึงสมัยเก่าพวกเราเหมือนกันนะไอ้กรอบนั้นมันคืออะไรอ่ะดูเหมือนจะเป็นรายชื่อของเด็กปีหนึ่งที่เทพที่สุดนะเอาล่ะเพราะฉะนั้นน้องคาร่าจะมาชี้แจงแถลงไขนั่นคือรายชื่อของผู้ที่ถูกเลือกทั้ง 26 คนเหล่าปีศาจที่เทพที่สุดยืนอยู่บนจุดสูงสุดของเด็กปีหนึ่งแต่แล้วไงไม่มีอะไรที่สามารถบดบังดอกไม้ที่งดงามเช่นคุณได้นะครับคุณคาร่าอ้าวอยู่ๆก็วกมาจีบเฉย โอ้โห ตั้งแต่สื่อตั้งไม่คือห่วงน้องคาร่าจัดเลย ตกหลุมพรางคนปากหวานเข้าให้นะผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่สามารถอดชื่นชมดอกไม้ที่สวยงามอย่างนั้นได้ สาวๆก็กรีดการอยู่ข้างหลังนะครับสาวๆกรีดการเป็นเสียงเดียวกันว่าเซเซ่คุงไอ้หมอนี่หล่อชายผู้นี้ได้คะแนนสอบในการสอบเข้าเป็นอันดับที่2มิหนำซ้ำในการประกวดความงามนั้นเขางามเป็นอันดับหนึ่งของโลกปีศาจเรานี่ผมคงจะไม่สามารถหลุดลอดจากสายตาของพวกเหล่าสาวๆไปได้เลยนั้นเพราะว่ารูปตาอันสวยงามหล่อเหลาของผมแม่ออร่าผมมันช่างเจิดจ้าซะเหลือเกินนะ <laughs> เห็นแบบนี้แต่ชุดของมันแดงทั้งตัวนะครับไม่รู้ว่าตอนลงสีมันจะเป็นสีอะไรนะจู่ๆมันก็มาจ้องมองท่านปีศาจอันยิ่งใหญ่ท่านเอสโมดิอุสเราเฉยเลยชื่อเล่นของผมนั้นมีชื่อว่าเซนิตซึ่งแปลว่าผู้ที่รอบรู้ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามสาวๆไม่สามารถทนออกห่างจากผมได้มันเป็นสิ่งที่ผมไม่สามารถห้ามได้นะที่เกิกปั๊บแหกปุ๊บโอ้โห น้องชิมาวิ่งแหวกไอ้หล่อนี้มาหาพระเอกอย่างวุย
โอ้โห สวัสดีตอนเช้านะฮะอิรุมะเซมไป
เดี๋ยวนะแกนั่นมันชิมะจังกับซิเวียจังนี่วิแถมยังรู้จักท่านอิรุมะด้วยอ่ะพวกเขาเป็นน้องสาวของคาแคลเคลแล้วก็แซบน็อกซาบูโรนี่ไอเซเซ่ได้ที่2แต่น้องชิมะได้ที่1ครับผมแถมตอนจกลวงแหลงได้แหลง3ด้วยกิมเมลเยตะเค ดูดิฮะชื่อดับหนึ่งคอเคลชิมะว้าไฮ ข้อสง่างามเลยฮะน้องซิเวียนี่คืออวยเพื่อนแบบจัดหนักเลยอ่ะคือเร็วมากเลยนะจ๊ะไม่ใช่แค่นั้นนะคะน้องชิมาก็อวยเพื่อนตัวเองเหมือนกันว่าน้องซิเวียก็วู้เร็วไม่เบาพอไอเซเซ่ลุกขึ้นมามันก็กะจะหลีน้องชิมาต่อน้องชิมาใส่พลังปังเข้าไปน้ำแข็งทับมึงไปซะไม่สนใจเว้ยหนูได้รับเลือกได้เป็น1ใน26คนที่เทพที่สุดในชั้นปี1ด้วยนะฮะและอย่างหนูจะดูแลรุ่นพี่ด้วยรุ่นพี่อิรุมะตอนนี้ไอเซเซ่ลุกขึ้นมาละไม่ไหวว่ะถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องที่ดีเลยนะครับเพื่อที่จะสู้กันต่อในสัปดาห์หน้าผมขอชื่นชมเลยนะครับเจ้าหญิงน้ำแข็งที่น่ารักมึงเป็นใครเหรอ อีกอย่างน้องซิลเวียก็จัดเต็มที่เหมือนกันนะเรื่องอะไรวะก็กะเปิดศึกกันอย่างเต็มที่แหละครับมันก็อยากจะเด่นอยากจะดังบ้างไงก็เลยแบบหิวแสงอะไรบ้านนี้แต่อิมมาคุงก็ดีใจนะครับที่เด็กๆนะสนิทกันดีนะถึงแม้จะมีการทะเลาะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการ confirm ว่าสนิทกันดี อย่างที่รู้กันว่าเด็กๆปีหนึ่งนั้นสอบเลื่อน rank ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้พวกเราก็ได้เวลาสอบเลื่อน rank กันแล้วเหมือนกันในสุดสัปดาห์หน้าการสอบเลื่อน rank ของเด็กม.5 มักจะช้ากว่าเด็กม.4 เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าพวกเรานะเป็นห้องเด็กมีปัญหาใช่ไหมก็เลยมีกรณีพิเศษพวกเราอยู่ห้องเรียนที่โคตรจะ special ยังไม่พอ rank ของพวกเราก็โคตรจะสูงโคตรจะ special เพราะฉะนั้นการสอบมันก็ต้อง special ตามไปสิครับก็เลยมีการออกแบบการเรียนการสอนการสอบใหม่ทั้งหมดไฮ้ for you for me เลยเหรอ และมันถูกเรียกว่า The Heartbreaker ผู้ทำลายหัวใจ ฝ่ายตรงข้ามที่จะมาวัดกับพวกเรานั่นคือ คุณครูจากโรงเรียนบาบิโลส พวกเขาจะมุ่งไปที่สมบัติที่คุณหวงแหน คุณก็ต้องปกป้องมันด้วย ไม่ว่าจะพิธีไหนก็ตาม สมบัติที่พวกเรานิยามนั้นมันก็คือเหล่ารุ่นน้องที่เป็น top rank ทั้ง 26 คนที่ถูกคัดเลือกมาและติดบนบอร์ดของโรงเรียนนั่นเอง เยแต่เคจะปกป้องไงไหววะ เราอ่ะในฐานะรุ่นพี่ก็ต้องไปจับคู่กับรุ่นน้องปีหนึ่งซึ่งน่าจะสุดเหมือนกับพวกเรานี่แหละครับเย้เย้ เป็นข่าวใหญ่ข่าวดังลือลั่นไปทั่วโรงเรียนครับผมว่ารุ่นพี่ปี 2 จะสอบเลื่อน rank และร่วมมือกับรุ่นน้องปี 1 ที่เป็น top 26 นี่เป็นการสอบเฉพาะห้องเรียนเด็กมีปัญหาของปี 2 เท่านั้นนะเด็กๆทุกคนก็คือแบบวีดบายอิจฉาจังเลยอ่ะ อยากจะไปร่วมสอบกับรุ่นพี่ห้องมีปัญหาจุง รุ่นพี่ก็จะใช้โอกาสนี้วัดน้องๆเลยว่าใครที่เหมาะสมที่พวกเราจะไปเชิญเข้ากับชมรมเพลกถึงขั้นใส่แว่นกันเด่นมาโรงเรียนนะครับและตอนนี้ได้ยินเสียงน้องๆนินทากันหมดเลยว่าพวกเรานั้นสามารถไปดูการสอบของพี่ๆเราได้นะคุณจะเชียร์ใครดีอ่ะต้องเป็นรุ่นพี่อิรุมะไม่ก็รุ่นพี่แอสโมดิอุสแกเขาเป็นคนที่มีแรงมากที่สุดแล้วก็เป็นกษัตริย์เยาว์วัยด้วยเนาะฉันจะเคลียร์ตารางของตัวเองให้ว่างเพื่อมาดูการแข่งนี้เลยโอ้โหไม่มีข่าวอื่นในการพาดหัวเลยครับนอกจากข่าวสอบของห้องเรียนมีปัญหาห้องเดียวไอรีนก็ยังทำตัวไม่ถูกอุ้ยละเลิงจริงๆเลยพวกเขามีแต่คนพูดถึงเรื่องเราไปหมด <laughs> รุ่นพี่ก็ยังพูดถึงเรื่องพวกเราด้วยนะฮะยังไม่พออีกการสอบเนี่ยยังไลฟ์สดให้ทุกคนบนโลกนี้สามารถดูได้ด้วย อิรุมะคุงไม่อยากดังคือตอนนี้ดังจัดๆนะฮะถ้าเทียบกับภาคหนึ่งนะและคนที่ได้รับความนิยมที่สุดเป็นที่สนใจมากที่สุดนั่นก็คืออิรุมะคุงอาจารย์เคริโกะพูดอย่างนี้เลยใครที่ทำผลงานในการสอบครั้งนี้ออกมาไม่ดีตำแหน่ง rank จะโดนลดและอย่างอิรุมะนายอยู่ที่ rank 5นายจะได้รับความเข้มงวดในการตรวจสอบเยอะเป็นพิเศษเข้มงวดเป็นพิเศษผู้คนภายนอกมองนายว่าเป็นผู้นำแห่งห้องโรงเรียนเด็กมีปัญหาและเขาก็คาดหวังกับนายเป็นอย่างมากด้วยอย่าลืมเรื่องนี้ซะทำไมจารย์ต้องกดดันนายขนาดนี้ด้วยนะเขายังใจร้ายไม่เปลี่ยนเลยจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะยังขมขื่นจิตใจในการที่พระเอกต่อสัญญา ต่อสัญญาส่วนรับใช้อยู่ก็เป็นไปได้นะถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับท่านอิรุมะเรามาแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของท่านกันไปทั่วพิภพกันเลยดีกว่าคือปกติพวกเราก็เป็นที่ฮือฮาอยู่แล้วไงจะเอาอะไรอีกล่ะดังกว่านี้เหรออิรุมะคุงก็คนนะครับไม่ใช่ปีศาจก็ต้องมีกดดันมีเครียดกันบ้างพอกลับมาถึงบ้านปกติถึงเวลานอนจะน็อกไปเลยใช่ไหมครับแต่วันนี้นอนไม่หลับคุณแหวนก็สงสัยว่าทำไมอิรุมะคุงถึงนอนไม่หลับฮะอิรุมะบอยด้วยความที่อิรุมะคุงกำลังเครียดกำลังกังวลก็เลยค่อนข้างที่จะหาไอเดียใหม่ในการคิดก็เลยเปลี่ยนมุมมองนอนกลับหลังหัวแบบนี้นั่นเองครับมันค่อนข้างที่จะตลกนะอิรุมะคุงนี่คงจะเครียดจนเป็นบ้าเกี่ยวกับการสอบเลื่อนแหลงใช่ไหมเนี่ยแต่มันมีอะไรบางอย่างที่นึกยังไงก็นึกไม่ออกมันรู้สึกผิดปกติยังไงไม่รู้แล้วมันอะไรล่ะอิรุมะคุงฮะปกติในการสอบทุกๆครั้งเนี่ยพระเอกจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนเสมออย่างเช่นอยากจะ up rank หรือว่าอยากให้ทุกคนในห้องเนี่ยยังอยู่กันครบถ้าใจพูดคือตอนนี้ไม่ได้มี passion ที่จะอยากจะเลื่อนเป็น rank 6หรือว่าอยากจะคงตำแหน่งเป็น rank 5เอาไว้จะลดลงก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะและอีกการสอบครั้งนี้ทุกคนแม่งคาดหวังกับฉันมากเลยไงอยากจะทำผลงานออกมาให้ดีก็ต้องคิดซิว่าเราต้องทำเพื่ออะไรกันนะประมาณนั้นอะถ้างั้นก็ย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นความปรารถนาของเองมันคืออะไรฮะอิรุมะความปรารถนาของผมหรอคือนอนเวรไงอะไรไม่ใช่นะคงจะลืมไปแล้วใช่ไหมในตอนที่นายอยากจะทำฝันของตัวเองให้เป็นจริงไงในตอนที่อยากจะยิงธนูออกมาเป็นครั้งแรกอะนายร้องตะโกนว่าอะไรพอนึกขึ้นได้ใช่ครับตอนนั้นอิรุมะคุงบอกว่าตัวเองนั้นอยากจะเป็นฮีโร่เป็นคนที่ปกป้องนายก็เพียงแค่จินตนาการถึงเรื่องเหล่านั้นก็พอแล้วป่ะเด็กปีหนึ่งที่อยากจะขอความช่วยเหลือจากรุ่นพี่อยากจะให้รุ่นพี่นั้นปกป้องตัวเอง การที่รุ่นน้องอยากจะให้ผมช่วยงั้นหรอมันก็ตรงกับเป้าหมายในความฝันของนายนั่นคือนายอยากเป็นฮีโร่อยากจะปกป้องใช่ไหมและอีเวนต์ครั้งนี้ก็ต้องปกป้องเด็กนักเรียนปีหนึ่งด้วยไงคือตรงเป๊ะเลยจงไปแสดงให้ปีศาจทั่วทั้งโลกได้เห็นว่าคุณนั้นเทพแค่ไหนแข็งแกร่งแค่ไหนน่าเกรงขามมากเพียงใดความปรารถนาของฉันคืออยากจะยืนหยัดอย่างภาคภูมิใจ ท่ามกลางผู้อื่นเหมือนกับฮีโร่และอีเวนต์ครั้งนี้เหมือนกับปูทางให้พระเอกนั้นได้เป็นฮีโร่สมใจอยากนั่นเองมันก็ดีนะอิรุมะคุงถ้าหากว่าคิดทางที่ดีแต่มันก็มีด้านอื่นด้วยไงนั่นก็คือตอนนี้พระเอกนั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่น่าชื่นชมโดดเด่นสง่างามขนาดนี้ตั้งแต่ตอนไหนกันนะและแล้วในตอนนี้รายชื่อทีมก็ถูกประกาศออกมาแล้วจ้าไหนดูซิพระเอกอยู่ทีมไหนดูจากสายตาของน้องชิมะที่ดีใจขนาดนี้น่าจะได้อยู่ทีมกับพระเอกนั่นแหละครับเด็กตีหนึ่งแต่ละคนก็แบบวีดมาร์ทพี่ๆก็พยายามดีใจเฮ้ยไหนดูซิดูซิโอ้โห ด้วยความคาดหวังและความตื่นเต้นเพื่อจะเติมเต็มความปรารถนาของตนโรงเรียนปีศาจบาบิลตอนนี้คือโคตรจะร้อนแรงลุ่มเล้าไปด้วยความปลุกเร้าจากปีศาจทั้ง39ตนไม่ใช่สิ38แล้วก็มนุษย์1ตนมีการติดป้ายด้วยนะครับว่าห้ามคนภายนอกเข้าภายในโรงเรียนในระหว่างที่มีการสอบนี้อยู่เย็ดใช่โคตรจะ privacy only อู้ว้าย ไม่น่าจะจบแค่นี้เลยนะเพราะว่าถ้าหากว่าท่านสมัครสมาชิกเลี้ยงกาแฟพวกเรานะครับผมก็คือแบบว่าก็ไม่ได้ตั้งใจแบบว่าจะให้ท่านเลี้ยงแต่ถ้าเลี้ยงก็ดีผมจะได้มีกาแฟกินราคาสุดแสนจะถูกก็ผม20 บาทเท่านั้นที่ลิงก์ใต้ description นี่เลยผมในช่องคอมเมนต์นะแล้วท่านก็สามารถจะดูถึงภาค 8 ได้เลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรผมถ้าหากว่าท่านไม่อยากสมัครสมาชิกผมจะลงให้ท่านดูทุกๆสัปดาห์ถ้าผมไม่ลืมนะแต่เนื่องจากผมอยากให้ท่านได้ลืมนะทุกท่านอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกเป็นกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ครับเพื่อที่ทุกครั้งที่ผมอัพคลิปอิรุมะคุงมามันจะได้แจ้งเตือนท่านไงขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับเพราะว่าซีรีส์อิรุมะนี่เราก็อยู่ด้วยกันมานานนมใหญ่เอ้ยนานนานมากๆแล้วอ่ะขอบคุณมากครับที่ติดตามชมมาโดยตลอดนะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ในน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าครับผมโอเคสวัสดีครับ
ฉันน่ะเป็นเด็กเรียนแต่ตัวเธอน่ะเป็นเด็กเรียนน่ะวันๆไม่ทำอะไรแต่ว่าฉันมีความภาคเพียรอยู่ส่งจดหมายรักให้เธออยู่ทุกวันนั่งรถไปโรงเรียนกับเธออยู่เป็นประจำคนที่แอบชอบเธอมันมีเป็นล้านเธอเชื่อไหมส่วนมากคือเพื่อนของฉันฉันจะคอยปลอบใจตอนที่เธอ